แม่
สบายดีพี่น้องมาซื้อเครื่องกันเด้อสาวนอม
ว่างดังนะ พาแม่แหล่มาซื้อเครื่องไปขายอยู่หน้าบ้านพี่น้อง มีหยังกันน้ำไปนะแม่แหล่เด้อแม่แหล่บ่สิซื้อหยังแน่ ซื้อหยังแม่แหล่
ป่าแบบคือป่าเลย
แม่แหล่เราซื้อป่าบ่ ป่าห้วยป่าห้อง
จะได้หอย สองพันละ ฮะ สองพัน เอาสิบพันก็ได้นี่นะ
หอยตัวเองก็มียังไปถามเลย
กบโลเท่าไหร่
อืมปลาดุกนี่สะ
เอาเลยนะห้าพัน
ฮะ
ห้าสิบ
โลห้าสิบปลาดุก
บวบนะเธอ
ไม่เลยแข็งแห้งบ่ ซื้อแบบไม่แล่ เราไปป่าผมไม่แล่ ปลาทูโลเท่าไหร่ถามมึงดู
ซาวเลยนะ
สาว กระโทสาวเยอะปลาทู
นี่สิบห้าพันวะ
มันบ่แซ่บเลย จิโร่นี่ขายอะไรบ่
ที่เราหลายขนาดเลย
ฮะ
ร้อยสามสิบ เมื่อเวียงเนาะน้องทางเมื่อแห่งสิหลาย มันฝนตกมันก็บ่มีเลยอันนี้
เบิ่งป่า ปลาหนังดอง <laughs> ผักกันให้เราเฮ็ด ปลาพี่น้อง
ขายปลาวันอาทิตย์แม่นปลาได้ผู้เดียวเนาะ
เมืองป่า
ต้นตีฟ้ากันต้นโทษ
โลเท่าไหร่ป่าเนี่ย สิบห้า โอ้ ปลาเลี้ยงบ่แม่เนี่ย ปลาห้วย เอื่อยพี่น้อง มาละพันเหรอ มาสาม เบอร์หมกบวบแม่แหละเบอร์หมกบวบพี่น้อง
ตามให้นั่น
ทำเลยเธอเนาะ
เราขายไปโลแม่
โลเจ็ดพันเลย
มันมันบ่คัก
มันบ่งามดำ
มันแม่บวบบ้านนอกจะไปเลาะเบิ่งแล้วบ่บ้านแถวบ้านนอกบ่ โลเลย
โลหะพัน
โลห้า เอ้ยด่าจะค่ะโลเลยซะ
หาคือเดียว
มึงเธอเอาลงแล้วก็มี
ที่ได้ไปแกงอีดาวนะแดงมันเขียว
ปลาส้มพี่น้อง มักโจผู้แม่ มาเจอโจผู้นะ
หาพัน
ขายไปขายไปโล โลละสอง
เขาก็ซื้อสิบเจ็ดได้สามพัน
หนังเค็ม
ขายส่งขายเจ้าขายเลย ขึ้นหามัดตัวแสน เออ หามัดต่อแสน เขาถามที่ชื่อชนะกันเนาะน้อง ชนะก็บอกกับเจ้าถามเลยถามถามมาให้กับเจ้ากับเจ้าให้ถาม ชนะที่บอกกับเจ้าดอกมันมาเอา เขาจะพูด
เขาจะซื้อไปเวียกกะจ้า
เด้อ
เมื่อได้ได้รถกับบ่มีโตให้กันเมื่อได้ไร เอ๊ะป้าโตได้
อันนั่งขายข้าวต้มค่ะ
เออข้าวต้มเด้อ
ตรงไม่หาพันบอกชื่อข้าวต้มให้หาพัน
เอาไหลเมื่อบ่
ตรงไม่หาบอก ฮะ
ห้าก็ห้า
กล่องเฮ้ยข้าวต้มนี่กล่องห้าพัน
กองห้าพันไม่แหละ
มาดิอีกพวกพระเจ้า เจ้าขายนะวะ
อ่ะ ข้าวต้มหมูเหรอ
ข้าวต้มหมู
กล่องห้าพันซื้อให้น้องบีมพี่น้อง แม่แรกก็เริ่มมาแต่งมาขายพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นสาวน้อมก็ออกเดินทางเลยพี่น้องวันนี้พาแม่แรกเพิ่นมาซื้อเครื่องสาวน้อมซื้อเมื่อเวียงเมื่อยามย่า พาน้องบีมมายามย่าอยู่เวียงจันทน์ก่อนพี่น้องหนองคายพุ่นละตรงตรงกับหนองคาย
มันก็ง่ายแล้วแม่
แม่เลือกเอาอยู่พี่น้องมักแต่งมา มักแต่งเพิ่นปลูกเองพี่น้องบ่ได้ใส่สารพิษเพิ่นว่า เพิ่นฉีดแต่ยังน้อยๆพู้นแล้วเพิ่นก็ไปฉีดเลยเพิ่นว่า
บ่ได้ซีดนะมักแตงนี่บ่ได้ซีดยานะ
ใบฉีดยาเลยบ่เอ
อันเดียวโพสนะโพสแต่น้องเล็กแต่ทอยก็เป็นร้อยห้าสิบเพราะว่าคันฝนตกวันนี้นะมันบ่ได้มีแมงไม้มี
อ เออเพิ่นว่าเพิ่นไปฉีดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นใส่แต่
แตกลายมือแล้วอันนี้หัวเหี่ยว มักแตงพิษตอนแรกว่านี่แหละแม่ หัวมันเหี่ยวมัน ให้เป็นยัง
น้ำหันหัก
ขักแท้
ไปย่ามาเพชรโลเลย
สิบห้าจ้ะ
สิบห้าซะแล้ว ซื้อโลสิบสองหนึ่งย่าพักอันนี้
พร้อมไหม ซื้อซาวเพื่อ ขายแพงเหอะ ขายหกเช้าห้า
จะซื้อนั่นไม่ใหญ่อันนั้นแหละ ไม่แล่ซื้อแบบไม่แล่
ซื้อมักเล่นเลยน้อง
มะเขือเทศพี่น้อง
เทศเอามาขายน้ำที่นั่นเลยพี่น้องเอ้ย
โลหนึ่งสี่สิบบาท
ไม่ลูกสาว เออ
โลสี่สิบบาทจ้าพี่น้อง อย่างไม่แล่
ซื้อมักเทศพี่น้องมาเด้อ พี่น้องนั่น
ซื้อมะเขือมาซ้ำพี่น้อง
ปลาลุงเอ้ยซื้อเพชรเลย
โลหนึ่งสี่สิบบาทจ้าพี่น้อง ไม่แล่ได้แผ่มักทั่ว มักทั่วก็มักทั่วผู้ ไม่แล่ได้ ไปแล้วพี่น้องไม่แล่กองโฟกัสปะ
เอาทำออกพูดแหละข้านน้ำหน่อยหนึ่งอันนี้เอาในนั้นก็ได้
เอาเพียงไม่แล่ ไม่ได้ซื้อปลาหมึกพี่น้อง
ดูสิ
เอาโลหนึ่งก็แหละลูกมัก
ดีจริงแหละ จริงเจ้าอย่าบอก
ซื้อปลาหมึกพี่น้องโลหนึ่งสี่สิบพันตกเป็นเงินบาทกับร้อยกว่าบาทปลาหมึกกันนี่แหละ แม่แรกเพิ่นซื้อปลาดุกมาขายพี่น้องโลเท่าไหร่ก็โลเศร้าแม่ โลหนึ่งแปดสิบบาท ปลาทอกปลาทูมีเบิด
นี่ล่ะ ขายมันเมื่อเธอ
ปลาทูนะโลเศร้าแม่ตลาดนะบอกว่านี่เศร้าสองมั้งนะ
อืม มันโบกขายเศร้าสองเศร้าห้าใช่ไหมว่าเขาสร้างส่งแล้วแล้ว แล้วนาง เนื้อมาดิ
แม่ปลาแรกซื้อปลาดุกมาขาย
ปลาดิ้นเขาจะขายเศร้าห้านะโบเฮาขายเศร้าสามเศร้าสอง
อันนี้ก็ปลาทู
สามนั่นก็คืออันนั้น
อันนี้นำนำจากเข้าประเทศเพื่อนบ้านเด้อพี่น้อง ของลาวบ่มีทะเล สบายดีพี่น้องพาแม่แหล่มาตลาดป้ารถหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ยโห พาแม่แหล่มาตลาดมาซื้อเครื่องมาขายพี่น้องเมื่ออื่นสนองก็สิเมื่อเวียงจันทน์เดินทาง กะ เครื่องเพิ่น ยังขนออกมาอยู่ ล้อสุกล้อพ่อบินสุกล้อออกมา หอเมื่อยเด้พี่น้องเลย ขนเครื่อง ไอ้บีมก็อยู่ใน เออพี่น้องน้องบีมนอนเหรอ ลูกชายสาวนอม นอน อยู่นำพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นกำลังจะขนเครื่อง รับ รับจุ้ยน้องบีมกะ เมื่อยพี่น้อง หันใจนักขนาดเมื่อย ถ้าไม่แลกปะเนี่ย มันพ่อบีมเป็นคนเครื่องมาแล้วปะ ตึงตั้งตึงตั้งแต่รถ เมื่อย สิเมื่อเวียงเลยพี่น้องเอ้ยสิเมื่อเวียงจันทน์แล้วก็สิไปรีวิวอัน ให้พี่น้องเบิ่งเลยรีวิวอัน เวียงจันทน์เส้นทางเมื่อเวียงจันทน์อากาศสิอัน พาให้พี่น้องเบิ่งอันปากกระดิ่งแน่แล้วก็ขอข้ามน้ำแม่น้ำปากกระดิ่งนะพี่น้อง แล้วก็ เมื่อเกี่ยวข้าวซอยหญ้าพี่น้อง เพิ่นเอาเพิ่นสิแล้วแล้ววะสิเมื่อทานเกี่ยวอยู่บ่เมื่อทานเกี่ยวกับเมื่อทานคนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคนเมื่อมัดเมื่อพาซอยเพิ่น นาสะน้องมันยังไปเกี่ยวง่ายนาหญ้าเกี่ยวแล้วว่าสิเมื่อซอยก็พอไอ้บีม ไอ้บีมเมื่อน้ำให้อันป้าเพิ่นเอา ไอ้บีมมา แล้วก็สิมาเบิ่งปลาตำหูตำสิ้นพี่น้องงามงามสิ้นปลาสาวนอมตำ เพิ่นเอามาเอาสิ้นมานุ่งเลยพุ่นนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้สาวน้องก็ขอลาก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สองสาวน้องพาแซบเด้อเป็นพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวน้องเด้อพี่น้องบ๊ายบายขอขอบใจ กับสาวน้องก็ซื้อเครื่องส่วนหนึ่งเมื่อเวียงพี่น้อง เมื่อเวียงเมื่อตอนหญ้าเนี่ยก็ ซื้อกับหลายดอก <laughs> ซื้อสมเงินตัวเองอะไรพี่น้อง ซื้อมาเพชรแป้งน้อยซะแหละพี่น้องเพราะว่าบ้านยาสาวน้องมันไกลห้านค้า สาวน้องก็เลยซื้อเมื่อ